คนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่ เจ้าชายถ้วย2เหรียญ Emperor จักรพรรดิ6ถ้วย ราชินีพระจันทร์ The High Priestess ช่วงนี้ครับความสุภาพความเรียบร้อยความสงบเกี่ยวข้องกับการงานทั้งสิ้นเรียกว่าใช้สติใช้ปัญญาจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักครับผู้คนทุกสิ่งทุกอย่างทีวีโทรทัศน์ออนไลน์โลกโซเชียลมักจะเกี่ยวข้องกับการติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนออนไลน์สำหรับคนวันเสาร์ให้มุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งใดใช้กาลเวลายิ่งอายุการงานมากขึ้นจะยิ่งดีเขาเรียกว่ายิ่งนานวันประสบความสำเร็จมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาโฆษณาติดต่อพูดคุยรายการทีวีมักจะมีคนวันเสาร์อยู่หนึ่งในนั้นนะครับที่จะต้องได้รับเชิญเรื่องของการเงินการทองครับอยู่ในช่วงของ2เหรียญใช้จ่ายเยอะซื้อขายแลกเปลี่ยนอาหารของกินความสุขกู้แบงก์กดบัตรเครดิตขายของทรัพย์สินที่มีมูลค่าเอามาเป็นการลงทุนก่อนแต่ไม่ต้องกลัวนะครับจังหวะชีวิตมันเป็นอย่างนี้ครับหมุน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 เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความรู้สึกกองทัพเดินด้วยความสุขกองทัพเดินด้วยความรักเรื่องของโชคลาภครับตีความฝันให้แม่นๆจะมีโชคลาภจากความฝันความจินตนาการเรื่องของความรักครับช่วงนี้เจ้าชายถ้วย Emperor 6ถ้วยแปลความหมายถึงความรู้สึกที่ดีต่อกันพูดเพราะกอดกันสักนิดมอบความรักบางครั้งบางสิ่งบางอย่างตรงนี้นะครับเทคนิคตรงนี้เป็นการมัดใจคนรักและตัวเราให้มีความสุขความ ผูกพันกันมากขึ้นลูกหลานบริวารสิ่งต่างๆพึ่งพาอาศัยได้เจ้าชายถ้วยลูกหลานหรือแม้กระทั่งคนวันเสาร์เนี่ยเป็นลูกหลานให้กับคุณพ่อคุณแม่กตัญญูเพราะฉะนั้นมีสิ่งที่ดีคนโสดครับมีโอกาสพบรักในขณะเดินทางจะเดินทางไปไหนแต่งตัวให้สวยให้หล่อ fashion week สิ่งต่างๆลงมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความโดดเด่นกับความรักหวานแหววสไตล์ของคุณหรือแม้กระทั่งสุภาพเรียบร้อยก็ต้องเรียบร้อยเนียบทุกสิ่งทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมความสะอาดสะอ้านจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นคนรักจะเข้ามาในช่วงนี้ได้ถึงคำว่าความรักที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่คนอายุมากหรือแม้กระทั่งชาวต่างชาติได้เรื่องของสุขภาพครับยังเกี่ยวข้องกับการวิงเวียนศีรษะหรือแม้กระทั่งแป้งน้ำตาลของกินกินเยอะทานเยอะมีความสุขต้องออกกำลังกายครับกินได้มีสิ่งต่างที่ดีเพราะฉะนั้นเราขับเคลื่อนด้วยออกกำลังกายสำหรับคนเจ็บป่วยจะดีวันดีคืนเพราะว่ามีไพ่ Emperor ให้ใช้เวลาในการฟื้นตัวสักระยะสักพักช่วงนี้ยังเกี่ยวข้องกับมูเตลูการกราบไหว้พระรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงการนั่งสมาธิเจ้าชายถ้วยก็เรียกว่าความรู้สึกสิ่งที่จิตสงบจะนำพาเป็นแสงสว่างให้กับคนวันเสาร์ให้มีการเดินทางไปทำอะไรตามความรู้สึกที่ดีสุภาพเรียบร้อยทำให้มีผู้หลักผู้ใหญ่รักและเมตตานะครับ